Este es para vosotros.
เดาได้เอาไปเลยครั้งละ สิบ บาท เดี๋ยวพาไปซื้อของใน Lemon Green เจอแหละผู้โชคดี สวัสดีค่ะค่ะมีเกมมาให้เล่นสนใจไหมคะ
สนใจครับ
ถ้าพี่เดาะบอลลูกนี้ได้ หนูให้ครั้งละ สิบ บาท เดี๋ยวหนูพาไปซื้อของใน Lemon Green เล่นไหมเอ่ย
ได้ครับ
ไปได้แหละผู้โชคดี เมื่อกี้พี่สุชินนะคะ เดาะไปได้ทั้งหมด เจ็ด ครั้ง เราสปอนให้ เจ็ดสิบ บาทซื้อของใน Lemon Green แสดงทั้งร้านค่ะพี่ค่ะ เจ็ดสิบ บาท พี่เลือกอะไรก็ได้เลย
ฝากสำหรับเด็กๆครับ
พี่เขาเลือกสินค้าโปรโมชั่นนะคะ โออิชิสองขวด สี่สิบห้า ได้เลยได้เลย เป็น เจ็ดสิบเจ็ด บาทค่ะ
ต่อได้เจ็ดทีนะครับผม แล้วพี่สุชินเขาก็ชอบโรนัลโด ครับ เราพาพี่สุชินไปฉลองกับโรนัลโดกันนะครับ
Gracias, afición. Este es para vosotros.
โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็ร้านเรามีจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับผม Lemon Green สาขาศรีกรีฑาโปรลดแรงเท่านั้น สิบสี่ วัน คุณไม่ว่าคุณจะชอบซื้อขนมขบเคี้ยวของใช้ของกินของเวฟอะไรก็ตามนะครับผมมีลดราคามากมายหลายอย่างให้ท่านผู้ชมได้ลองเข้ามาดูกันได้เลยครับ